พ่อพ่อพ่อ
ไม่ไงล่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่พอกำลังแก่หนาว
กินเหล้าอีกแล้ว ลงแม่มาด่านะ
โอ้ยแม่บ่ด่าดอกแม่บ่อยู่
ทำไมแม่จะไม่อยู่เห็นแม่อยู่ในบ้าน
โอ้ยเราออกไปข้างนอกอยู่แล้วพอเห็นเลยเด้ล่ะ
อ่าถ้าไม่เชื่อพ่อลองเรียกดูสิ
หญิง หญิง ยังไงแม่ไม่อยู่
เอาเรียกอีกครั้งดู
อีหญิง
เริ่มหาสิแตกยังเอิ้นกูอีบ่เขาห้าน
โอ้ย
เชื่อว่าแม่อยู่
ห้านมาเนี่ย
มื้อนี้ผมจะเป็นพ่อบ้านใจกล้าให้ได้นะครับ สิขอเงินเมียไปซื้อเหล้า มาเบิ่งฉากเสี่ยงตายครับ พ่อบ้านใจกล้า อ่ะเบิ่งนะครับ หญิงหญิง หญิงหญิง
ไม่ยังอีกล่ะ
มานี่กันนะ
ยัง
ขอเงินไปซื้อเหล้าได้เหล้าเมื่อไรนี่
โอ้ยบ่มีดอก
ว้ยยังมาขึ้นเสียงเลยเปียงมาแล้วนี่
โอเคโอเคเดี๋ยวจะเอามาให้ซะนะถ่ายอยู่นี่ล่ะ
นี่ครับเป็นไดครับเนี่ยสุดยอดบ่ บกล้าหือกับผมเลยเมียภาษาเมียวันเถอะ
อ้าวนี่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม